สวัสดีครับ วันนี้ร้านพระเครื่องเวชศรีมีกิจกรรมมาให้ร่วมสนุกกันครับ เป็นกิจกรรมทายผลรางวัล เลขท้ายสองตัว สองตัวล่างนะครับ งวดประจำวันที่ สิบหก เมษายน พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ก็ทายได้คนละหนึ่งครั้ง ปิดการทายวันที่ สิบหก เมษายน เอาเวลา สิบสี่นาฬิกาเลยครับ หรือบ่ายสองนะครับ ท่านใดทายถูกก็ รับไปเลยพระสององค์นะครับ เพราะงวดที่แล้วเพิ่งเริ่มทำกิจกรรมก็ มีคนทายน้อยแล้วก็ทายไม่ถูก งวดนี้ก็เลยดับเบิลไปเลยสององค์นะครับ จัดส่งให้ฟรี ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ รบกวนกดไลค์กดแชร์ นะครับ เป็นกำลังใจให้ทางร้าน เดี๋ยวจะมีกิจกรรมมาร่วมสนุกกันเรื่อยๆนะครับ เนี่ยฮะ สวยดี เป็นเอ่อ ล๊อกเก็ตหลวงพ่อสดวัดปากน้ำกับ พระไพรีพินาศ เนื้อผงปี สองพันห้าร้อยสามสิบเจ็ด นะครับ เดี๋ยวผมจะ เอ่อใส่รายละเอียดไว้ในคำอธิบาย ก็ร่วมสนุกกันเยอะๆนะครับ ขอบคุณมากครับ